สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน 20 นะคะ นักเรียนดูเปิดหนังสือเรียนหน้า 134 นะคะ หน้า 134 รู้สึกเหมือนนักเรียนจะไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์มา 3 วันแล้วนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะเอาล่ะมาดู ปิดกระจกแถบยายเลย พอดีนักเรียนวันนี้บ้านครูมีคนหลายคนนะ อาจจะมีเสียงแทรกบ้าง อ่ะ เรียนดูนะคะ แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานนะ บทที่ 5 นะคะ วันนี้จะเรียนหน้า 134ด้วยว่า วันศุกร์นะ เหมือนวันศุกร์กูไม่สบายเนาะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้สอนเลยไม่สบายอ่ะคุณครูทวนให้ก่อน 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครูเขียน 11 ด้านล่างนะคะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ที่ไม่พอครูลง 20 ด้านล่างนะอ่ะ คราวนี้เรื่องที่เราจะเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหาผลลบ การหาผลลบแปลว่ามีมากเท่าไหร่จะเหลือน้อยลง เท่ากับที่ถูกใช้ไป เช่นเรามีอยู่ 13 นะคะมาดูว่า 13 ยังไงมาดูนะคะ นับพร้อมคุณครู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อันนี้คือมีทั้งหมดตามโจทย์ที่ระบุคือ 13 ตัวนี้นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเดิมนั้นมีทั้งหมดอยู่เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคือ 13 แต่โจทย์ระบุบอกมาว่าใช้ไป โจทย์ระบุบอกมาว่าใช้ไป 3 ก็ถูกนำออกไป 3 นะคะ 1 2 3 เพราะฉะนั้นเวลาที่ถูกนำออกไปเนี่ย เครื่องหมายคณิตของสัญลักษณ์ของระดับชั้นเราเนี่ยเขาทำเป็นวงกลมแบบนี้แล้วก็เป็นลูกศรแบบนี้โยงออกไป เราก็นับว่าที่เหลือเหลือเท่าไหร่นะคะ ก็นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลือ 10 ก็ตอบ 10 นะคะ เพราะฉะนั้น 10 ด้านบน พอมาเป็นตอบตอบก็ต้องเป็นเลขไทยผ่านนะคะ อันนี้สำหรับตัวอย่างนะคะ ปกติคุณครูไม่ค่อยสอนตัวอย่างหรอกนะคะ แต่ว่าพอดีโจทย์ข้อนี้เห็นตัวอย่างชัดเจนดีกว่าให้นักเรียนดูนะคะมาดูข้อต่อไป คุณครูจะไม่ได้ทำให้หมดทุกข้อนะคะ จะทำให้แค่ประมาณ 3 ข้อ เพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวต้องทำเองนะคะ เพราะแบบฝึกเป็นของนักเรียนฝึกไม่ใช่ครูฝึกนะดูโจทย์ค่ะ 17 ลบ 7 หมายความว่าเขาจะให้กลมๆเนี่ยมา 17 ลูกแน่นอนเราไม่ต้องพิสูจน์แล้วนะคะ คราวนี้ลบ 7 หมายความว่าไงเราก็มาดูตรงนี้ค่ะ โจทย์บอกว่า 17 ถ้านักเรียนไม่แน่ใจนักเรียนก็นับเช็คได้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17แต่ถ้าเป็นคุณครูสอนคุณครูจะให้เด็กนับทุกคน เพราะว่าการให้เด็กนับบ่อยๆเนี่ยจะทำให้นักเรียนคล่องคณิตศาสตร์ขึ้นนะ เดี๋ยวเจอครูเทอม2นะ จะรู้ว่าครูเขี้ยวนะคะ สอนครูจี้รายตัวเลยนะ ต้องได้จริงๆนะคะ อ่ะ 17 นะคะ 17 คราวนี้โจทย์สั่งให้ลบ 7 เรามาดูจำนวนนี้ค่ะ จำนวนที่คุณครูกำลังจะวงด้วยสีแดง แล้วนับว่าใช่ 7 ลูกไหม 1 2 3 4 5 6 7 ห้ามคิดเอาเองว่ามันใช่ ต้องนับพิสูจน์นะคะ อ้าว ลบ 7 แปลว่า 7 ก้อนนี้ถูกย้ายออกไปนะ แปลว่าถูกย้ายออกไป แปลว่าเราเอามือปิดไว้ก็ได้ว่ามันไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่นับที่เหลือว่าที่เหลือมันมีเท่าไหร่กันแน่ อ่ะ มาดูนะคะ นับอีกรอบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นักเรียนก็ตอบ 10 ค่ะ 10 มีเลข 1 กับเลข 0 ก็เขียน 1 กับ 0 เลขไทยด้านล่างต่อบตอบ เป็นว่าข้อแรกก็จะเสร็จนะคะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ 1.2 โจทย์บอกว่า 12 ลบ 5 สาระสำคัญคือพิสูจน์โจทย์ก่อนค่ะ โดยการนับค่ะ คุณครูนับนักเรียนก็ต้องนับ ถ้าทำเองก็ต้องนับถ้าอยากเก่ง แต่ถ้าไม่อยากเก่งไม่นับก็ตามใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แปลว่าโจทย์ให้มา 12 ค่ะ คราวนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่โจทย์ให้มานะคะ แต่โจทย์บอกว่าลบ 5 นักเรียนจะสังเกตว่ากองนี้มองด้วยตาเปล่าเนี่ย นักเรียนจะรู้ทันทีเลยว่ามันไม่ได้มี 5 นักเรียนสังเกตไหมว่ามันมีแค่ 2 แต่มันสั่งให้เราลบ 5 เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องลบกองที่กระเด็นนี้ เราลบส่วนไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญต้องเอาออกไป 5 นะคะ คุณครูเลือกที่จะลบนี่ค่ะ 3 ก้อนข้างบนกับอีก 2 ก้อนนี้ 3 บวก 2 เป็น 5 ไม่เชื่อพิสูจน์ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วคุณครูก็เลือกนับว่าที่เหลือเหลือเท่าไหร่ค่ะ 1 2 ใส่เครื่องหมายแบบนี้นะคะ คือเอาออกไปนะคะ เราจะเอาตรงไหนออกก็ได้ แต่ที่ครูเลือกแบบนี้มันจะเห็นชัดว่าไอ้พวกนั้นมันไปแล้วนะ เหลือแต่ฐานรากค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 นักเรียนก็ตอบ 7 ค่ะ 7 อาราบิกและ 7 ไทย ตอบต้องตอบเลขไทยเสมอ อีกข้อเดียวนะคะ อีกข้อเดียว ข้อเดียวยังไงดี ให้นักเรียนทำเองนะคะ แบบฝึกอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ฝึกเองจะไม่เก่งนะคะ อยากจะเก่งอะไรก็ต้องฝึกเองนะคะ ทำเองนะคะ ไปดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปยังคงเป็นเรื่องเดิมคือการหาผลลบ แต่รูปแบบของโจทย์นั้นเปลี่ยนไป เป็นให้มารวมเลย จะทำให้ดูข้อเดียวนะคะ ดูโจทย์ค่ะ 18 พิสูจน์ก่อนค่ะว่า 18 จริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เวลานับทีละช็อตแบบนี้นะคะ แล้วก็ 11 12 13 14 15 16 17 18 นักเรียนหลายคนอาจจะถามว่าคุณครูครับ แล้วผมนับอย่างนี้ได้ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 คือคุณครูบอกเสมอว่าคณิตศาสตร์ทำวิธีไหนก็ได้ แต่ทำให้มันคำตอบออกมาที่ถูกต้อง แต่ที่คุณครูแนะนำให้แนะนำแบบนี้ ที่คุณครูแนะนำว่าให้นับทีละช็อต ช็อตเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แปลเป็นไทยแปลว่าให้นับทีละส่วนของมันแบบนี้ เพราะว่าการนับทีละ10แล้วค่อยไปนับเศษที่เหลือเนี่ย เป็นหลักการนับที่เขานิยมใช้กัน และจะทำให้นักเรียนไม่ค่อยผิดพลาดเวลาทำแบบฝึกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอ 10 แล้วนะคะ 11 12 13 4 5 6 7 8 พิสูจน์แล้ว 18 คุณครูลบตรงส่วนนี้ออกนะคะ พิสูจน์แล้วนะ 18 สั่งให้เอาออก 9 คราวนี้ 9 เนี่ย นักเรียนต้องมาดูว่าจะเอา 9 ลูกไหนออกก็ได้ คุณครูขอเลือกเซตนี้นะคะ คุณครูรู้ว่าเซตแรกเนี่ยมันมี 10 เพราะเราพิสูจน์นับไปแล้ว เรียนจะเห็นว่าปากกาของครูมันล่องหนได้นะคะ คราวนี้คุณครูจะใช้แบบนี้ ครูเอากลุ่มนี้ออกไป ไม่ต้องการ 9 นี้ สิ่งที่เหลืออยู่คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็ตอบ 9 ค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำ2หน้านะคะ คือหน้าเมื่อกี้นี้ 134 แล้วหน้านี้ก็จะเป็น 135 นะคะ แต่หมายเลขหน้ามันถูกบดบังไปก็ไม่ใช่สาระสำคัญค่ะ ทำหน้าเมื่อกี้แล้วก็ทำหน้าต่อไปนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ คณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้เรียนคลิปเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ